นี่คือมุมถ่ายรูปที่คนไทยสร้างปัญหามากที่สุดนะครับ ใครอยากได้ถ่ายมุมเนี่ยก็จะเหลือจริงๆอยู่ประมาณแค่สามวัน
ใช่
นี่คือทริปตามล่าภูเขาไฟฟูจิที่มันที่สุดทริปหนึ่งในชีวิตเลยครับ เราหวังว่าจะได้เด็กชุดนักเรียนที่ปั่นจักรยานข้าม ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบอุโมงค์ซากุระแล้วข้างหลังเป็นฟูจิอะถ้าเกิดพลาดช่วงสองสามวันเนี้ยก็คือรออีกทีก็ปีหน้าเลย เหนื่อย โอ้และนี่ก็คือรูปที่เราได้วันนี้ครับ เฮ้ยได้แล้วพี่รูปนี้แม่งสวยมากเลย ตอนนี้นะครับผมทำโปรเจกต์ถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิหนึ่งร้อยใบอยู่นะครับซึ่งรอบเนี้ยเราจำเป็นจะต้องกลับไปญี่ปุ่นในเดือนเมษายนนะครับซึ่งตรงกับช่วงสงกรานต์พอดีเป๊ะเลย พอถึงโตเกียวเนี่ยเราก็เดินทางไปหาเพื่อนเรานะพี่รุธนะครับแล้วก็ปรึกษาเรื่องแผนกัน
ถ้าจากแผนที่ที่แบบวางไว้เนี่ยคิดว่า รอบนี้ประมาณช่วงสามสี่วันแรกเนี่ยน่าจะได้สักประมาณห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบ
เฮ้ยสามวันสี่วันได้ห้าใบเลยเหรอ
ใช่ใช่
หลายๆคนน่าจะสงสัยนะว่าทำไม สามสี่ วันไปถ่ายรูปถึงได้รูปแค่ห้าใบเองคือการถ่าย landscape เนี่ยมันจะมีความยากของมันอยู่คือเรื่องของตำแหน่งพระอาทิตย์เรื่องของสถานที่ที่ไปอะไรเงี้ยทำให้แต่ละวันเนี่ย โชคดีเนี่ยเราก็น่าจะได้รูปสักรูปสองรูปถือว่าดวงดีมากๆแล้วครับ
ใบแรกต้องได้ก็คือเจดีย์ชูเอโตะใช่ไหมกับซากุระอันที่สองก็คือตรงโอชิโนะฮะไคแล้วก็อันที่สามก็คือตรงริมทะเลสาบคาวากุจิโกะสามไปแล้ว
เออ อ่า
แล้วก็อันที่สี่ก็คือน่าจะได้แสงเย็นอีกวันหนึ่ง
อ่า
ส่วนอันที่ห้าเนี่ยคิดว่าอาจจะไปหาแบบจากจากทะเลสาบอีกสามทะเลสาบที่ก๊อฟยังไม่เคยไป
เอ้ยไล่เก็บเอ็กโซเดียที่เหลือทริปนี้เราจะมีทั้งหมดสามคนนะมีผมมีพี่รุธแล้วก็มีพี่อั๋นครับนี่รถพี่กี่คันเหรอ
ใช่ครับ
มีสองคัน
สองคำนะ
ชี้ นี่มันสุลต่านโตเกียว
เฮ้ยว่าไป ยังบอกถอดได้หมด
วันแรกที่มาถึงโตเกียวอ่ะเรารีบกลับเข้าไปพักเลยนะเพราะว่าคืนแรกเราก็ต้องลุยตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนเลยครับ ที่แรกที่เราจะไปของทริปเนี่ยก็คือพีคเลยนะเป็นที่แรกที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วนะครับเพราะว่า มันรวมความเป็นญี่ปุ่นไว้สูงมากมีทั้งฟูจินะนึกถึงญี่ปุ่นมีเจดีที่นึกถึงญี่ปุ่นแล้วก็มีซากุระที่นึกถึงญี่ปุ่นอีกคือทั้งสามอย่างเนี่ยมีความเป็นญี่ปุ่นสูงมากเขาเลยใช้รูปเนี่ยเป็นรูปโปรโมทประเทศญี่ปุ่นบ่อยมากๆนะครับแต่ว่าความยากของรูปเนี่ยของเราก็คือเราอยากไปถ่ายรูปเนี่ยในช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะทำให้เราต้องไปก่อนเวลาเก้าชั่วโมงนะเพื่อไปจองคิวก่อนที่ช่างภาพคนอื่นเนี่ยจะมาจองพื้นที่กันนะแต่ว่าด้วยความที่ปีนี้ซากุระบานเร็วกว่าปกตินะแล้วก็วันก่อนเนี่ยมีลมมีพายุมีฝนนะครับทำให้ซากุระเนี่ยเริ่มร่วงไปบางส่วนแล้ว หลังจากเดินประมาณ สี่ร้อย กว่าขั้นนะแล้วก็มาถึงมุมถ่ายแล้ว แต่ว่ามีคนมาก่อนเราอีกนะ ขนาดมาโคตรไวแล้วนะ คือมุมเนี้ยทั้งปีเราจะถ่ายได้กี่วันวะพี่
คือปกติมันจะถ่ายกันช่วงสงกรานต์นี่แหละแถวๆเนี้ย
อืม
แต่ซากุระเนี่ยโดยธรรมชาติมันจะอยู่ประมาณเจ็ดถึงสิบวันเท่านั้นแหละหมายถึงว่าที่มันถ่ายได้สวยอะนะ
อ่า เออ
หักจากอากาศที่ไม่ดีอีก
ก็จาก สามร้อย กว่าวันนะ ถ้าใครอยากได้ถ่ายมุมเนี่ย แล้วมีซากุระเนี่ย ก็จะเหลือจริงๆอยู่ประมาณแค่ สาม วัน
ใช่ประมาณนั้น
ถ้าเป็นไปได้อะอย่าวางแผนล่วงหน้าแล้วก็มาดูพยากรณ์ที่มันใกล้วันบินเรามากๆอะครับ เราถึงจะรู้ชัดเจนอะนะ อย่างปีเนี้ยก็บานเร็วกว่าปีก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย ถ้าใครจองทริปล่วงหน้าไว้ ก็ อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน สิ่งหนึ่งนะที่ผมเจอบ่อยมากเวลาถ่ายรูปที่ญี่ปุ่นเนี่ย คือเราจะเจอคุณลุงถ่ายภาพครับ คือรู้สึกว่า
โอ้
จะมีทุกที่เลยแล้วคุณลุงแต่ละคนเนี่ยขยันถ่ายมากๆ แล้วก็ดู enjoy กับการถ่ายรูปสุดๆเลยอะ
อ๋อ โอ้สุดยสุดย เออ ไม่ธรรมดานะลุง ถ่ายแบบกาแล็กซี่แบบเป็น stack ด้วยอะ
คือประมาณตีห้าน่าจะได้พระจันทร์ตรงยอดฟูจินะ แล้วก็ ถ้าเกิดเราโชคดีแสงพระอาทิตย์จะเริ่มมาช่วยให้พระจันทร์ดูบางลง
เออ
แล้วมันก็ทำให้เราได้รูปพระจันทร์เสียบยอด ไม่เสียบยอดเรียกว่าตรงๆตรงค่อนข้างตรงยอดเลย
เออ
พอช่วงเวลาผ่านไปนะครับแต่กล้องก็เริ่มมากันเยอะขึ้นนะ ยิ่งช่วงใกล้ๆเช้าแบบประมาณตีห้าอะไรเงี้ย ช่างภาพจากห้าคนน่ะก็กลายเป็นหกเป็นเจ็ดนะครับ รู้ตัวอีกทีอ่ะช่างภาพแถวเนี้ยก็มีประมาณแบบยี่สิบคนได้ละ พอเกินตีห้าห้าสิบห้านะเขาก็จะมาไล่ไม่ให้ใช้ขาตั้งกล้องละ ผมว่าอันเนี้ยแม่งแฟร์มากเลยนะ ก็คือใครอยากถ่ายรูปแบบจริงจัง ก็ถ่ายในช่วงเวลาที่คนน้อยไง ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ก็ถ่ายได้ตั้งขากันได้ แต่พอเวลาหกโมงเช้าแล้วเนี่ย คนเริ่มเยอะใช่ไหม ถ้าเราตั้งขากันเยอะๆ ก็จะบังคน พอเขาจัดเป็นเวลาอย่างเงี้ย ผมว่ามันแฟร์กับทั้งคนเที่ยวแล้วก็แฟร์กับช่างภาพเหมือนกัน ไอเดียดีมากเลย ซากุระแบบปลิวไปมาตลอดทางเลย ผมเพิ่งเห็นเพราะว่าตอนที่เราเดินขึ้นมามันเป็นประมาณแบบเที่ยงคืนใช่ไหม พอขาลงเนี่ย โอ้โห สวยมาก ตรงเนี้ยเป็น หนึ่งในจุดที่แบบ สวยมากๆเลยอ่ะ คือดูดิ นี่คือซากุระแบบ full bloom เต็มไปหมดเลยอ่ะ ตรงเนี้ย คือโอชิโนะฮักไคนะ เป็นหมู่บ้านน้ำใสนั่นแหละ ฮักไคมันคือ จุดที่บ่อน้ำใส มารวมกันแปดบ่อ ชื่อภาษาไทยเลยเป็นหมู่บ้านน้ำใสนะ ตรงไหนที่เป็นจุดพีคๆหน่อยคนจะเยอะเป็นพิเศษนะ อย่างเนี้ยเนี่ยเห็นเลยอะว่าแบบโอ้ คนเยอะมาก
ตรงนี้จะมีช่างภาพเพียบเลยนะสองข้างทางเลยอะ คือ เราจะสามารถเห็นอุโมงค์คู่กับภูเขาไฟฟูจิได้ซึ่งจุดเนี้ยก็เป็นจุดที่ต้องอาศัยการบานของซากุระแบบเต็มๆเท่านั้นอะถ้าเกิดพลาดช่วง สองสาม วันเนี้ยก็คือรออีกทีก็ปีหน้าเลย คนก็เลยแบบมากันเยอะมากเพื่อจะได้ไม่พลาดรูปนี้นะ ความยากของมุมเนี้ยจะเป็นการเล่นของระยะก้านของต้นไม้นะว่าเราจะสามารถเอาก้านเนี่ยไปไว้จุดไหนได้ถ้าเกิดเรายืนถ่ายปกติอ่ะก้านมันจะเสียบภูเขาไฟฟูจิทำให้รูปออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตอนนี้หลายๆคนก็จะมีวิธีของเขาเช่นแบบเหยียบนู่นเหยียบนี่ขึ้นไปใช้โดรนบินหรือว่าคนที่แบบจริงจังมากๆเขาเอาขาตั้งที่เนี่ยสูงแบบสามเมตรเลยนะโคตรสูง คือหาซื้อแบบปกติจะไม่ค่อยได้นะต้องสั่งเฉพาะเลยอะ เราไม่มีพวกแบบขาตั้งสามเมตรหรือว่า monopod ที่จะไปชูอะไรพวกนี้ได้นะเราก็เลยคิดว่าแทนที่เราจะขึ้นสูงเหมือนคนอื่นเขาอะเราลงต่ำแทนน่าจะ ได้อีกแบบแล้วคิดอีกแบบดู เราลงข้างล่างกันดูดีกว่า ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเห็นปะมันอุโมงค์ซากุระแล้วข้างหลังเป็นฟูจิอะเราจะพยายามหาก้านของซากุระให้มัน ล้อมตรง top ของฟูจิให้มันเป็นแบบ เป็นกรอบภาพนะ ก็ รอดู อันนี้น่าจะได้องศานี้น่าจะได้
รูปเนี้ยผมเห็นนกบินมาพอดีนะเราเลยจับจังหวะนกอยู่คู่กับพระจันทร์แล้วล้อมด้วยฟูจิ ในช่องพอดีเป๊ะเลยนะ
คาวาคุจิโกะเนี่ยหลายๆคนเขาแซวว่าเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบแปดของประเทศไทยนะเพราะว่าคนไทยมาเยอะมาก เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลางสังหรณ์เราบอกว่าจะเจอไม่คิดว่าจะเจอแพงกี้นะครับ
เออเนี่ยนี่ก็คือน้องน้องแพรนะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับ
บังเอิญสุดๆเออ
In My Memory นะจ๊ะ
ไม่หนาวกันเหรอ นี่เอาที่เป็นหัวลงเลย
ไม่หนาวเพราะตอนเช้าแม่งหนาวกว่านี้เยอะหนาวแบบสะเทือนใจมากตอนเช้า เฮ้ยไปจักรยานมาเหรอ
เออ
โคตรเท่ เกมของการถ่ายรูปคาวามันก็คือการ หาฉากหน้านะ ที่แบบอยากได้ซากุระพาดฟูจิเป็นรูปทรงต่างๆอะไรเงี้ยหารูหาจังหวะ ความยากตรงนั้นแหละเราจะเห็นซากุระที่มันห้อยๆอยู่ด้านหลังใช่ป่ะ เราจะหาเชฟห้อยที่มันสวยที่สุดแล้วมันมาพาดกับฟูจิได้ลงตัวนะลองดูว่ามันจะได้ไหมยังไงวะ
เป็นไงเจอฉากหน้าดีๆยัง อ๋อมันเขาล็อกเขามีฟิกมุมมาแล้วเหรอว่าตรงนี้เอาเหรอผมนึกว่าทั้งหาเอง
มุมฮิต มุมฮิต
อันนี้มุมคือตรงนี้เหรอ
เออ
สังเกตได้คือมีหินแน่ๆนะ
ตรงอื่นอ่ะมันต้องเหมือนเส้นไอ้พวกเนี้ยมันจะวิ่งสเปะสปะใช่ไหมแต่อันนี้มันคือรวมมาเลยฮะ อ๋อนี่นี่
balance กัน
อันนี้พยายามหารูที่ไม่ใช่รูหลักตรงกลางนะเพราะรูหลักตรงกลางน่าจะคนถ่ายเยอะมากๆแล้ว ถ้าไม่ได้ก็คงใช้รูปรูปรูปหลักตรงกลางแหละนี่น่าจะเป็นฟูจิใบที่ สิบ สิบเท่าไหร่วะพี่สิบสามเนาะสิบสี่สิบสี่ วันนี้ได้ไปที่สิบสี่ละ ไอ้พวกกิ่งพวกเนี้ยแต่ละอันอะ ให้เราพยายามจินตนาการมันเป็นเส้นเลยแล้วแบบเป็นลูกศรชี้เข้าไปอะถ้าทุกอันชี้ไปที่ยอดฟูจิได้มันก็จะดีนะ อาจจะต้องเลือกหน่อย ตรงนี้เป็นหนึ่งในห้าทะเลสาบนะตรงนี้เขาเรียกว่าไซโกะคือเป็นทะเลสาบที่น่าสงสารนิดนึงเพราะว่ามันมีวิวที่มองฟูจิได้น้อยหน่อยนะก็เลยไม่ดังเท่ากับคาวาคุจิโกะเห็นแค่นี้เลยแล้วมีคนตกปลานิดๆหน่อยๆแค่นี้เลย
ข้อดีของไซโกะก็คือถ้าถ้าคนที่ชอบความสงบ แล้วก็ชอบอะไรที่แบบเงียบๆอ่ะที่นี่ก็จะตอบโจทย์นะเพราะว่าเขาก็จะมาเล่นพวกแบบ เขาเรียกอะไรมาตกปลามาเล่นเซิร์ฟมาอะไรพวกเนี้ย
อ่า
จะเป็นสำหรับคนที่แบบชอบชอบความสงบ
เออ เชี่ยตรงนั้นที่เราเห็นนิ่งๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ก้อนหินนั้นคนนั่นน่ะ
ใช่
มุมเนี้ยที่เราเล่นได้น่าจะเป็นเรื่องของระยะ ยืนระหว่างเรากับลุงแล้วก็ฟูจินะคืออย่างนี้ถ้าเกิดเรายืนใกล้ลุงแล้วใช้เลนส์วายถ่ายฟูจิก็จะดูเล็กลงหน่อยนะแต่ถ้าเกิดเรายืนไกลๆมาตรงเนี้ยแล้วก็ใช้เลนส์ระยะประมาณเจ็ดสิบถ่ายแทนที่จะเป็นยี่สิบสี่ลุงกับฟูจิก็จะดูว่าเหมือนว่าลุงตัวเล็กลงฟูจิใหญ่ขึ้นภาพมันก็ได้ดูอลังการมากยิ่งขึ้น นี่คือมุมถ่ายรูปที่คนไทยสร้างปัญหามากที่สุดนะครับ คือเนี่ยก็คือลอสันสาขาที่เราสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้นะคือมันเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตอะแหละแล้วก็คนก็ตามไปถ่ายเยอะมากแล้วปัญหาคือเวลาคนมาตามมาถ่ายอะเขาไม่เคารพกฎกันเลย ก็เลยเป็นปัญหาของคนญี่ปุ่นว่าเขาต้องทำป้ายเตือนเยอะมากนะทั้งสองฝั่งว่าห้ามทิ้งขยะห้ามข้ามถนน
คนไทย สร้างความเดือดร้อนได้เยอะ
เออ
เออชอบวิ่งไปถนนด้วยบอกเฮ้ย ดีๆอันตรายอันตรายยังไงก็ทางม้าลายดีกว่าไม่รบกวนชาวบ้านแถวนี้ด้วย
แต่ว่าวันนี้ลูกมุมเนี้ยผมไม่ค่อยชอบนะน่าจะไม่ได้ใส่เข้าไปในคอลเลกชันร้อยใบป่ะไปมุมต่อไปดีกว่า คาวาคุจิโกะตอนกลางคืนก็จะมีเป็นแบบเหมือน light up นะก็คือตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยอะจนกระทั่งตกไปแล้วก็ยังมีอยู่นะตรงนี้ก็ทำให้บรรยากาศของคาวาคุจิโกะเนี่ยสวยขึ้นนะในช่วงที่แบบมีซากุระอย่างเงี้ยช่วงอื่นก็จะไม่มีนะเออ light up มีเฉพาะซากุระนะพี่นะ เรากลับมาที่ยามานากะโกะนะ ตรงนี้เหมือนจะลมแรงจัดๆเลย อาจจะตั้งกล้องไม่ได้ทุกคน เสียวกล้องร่วง
จะยังสู้อยู่เลยสองคน
ลุงลุงนี่โคตรขยัน
ส่วนมุมเนี่ยผมคิดว่าก้อนเมฆบังฟูจิค่อนข้างเยอะเราน่าจะไม่ได้รูปที่อยากได้แหละก็เลยออกเดินทางกันต่อ
ถ้าพูดถึง Instagrammer อะนอกจากตรงที่เป็นลอสันแล้วอะมันจะมีจุดที่แบบเห็นฟูจิแล้วก็เป็นเมืองเยอะๆอะไรเงี้ยจุดเนี้ยก็ถ่ายรูปกันได้แต่ว่า ก็ต้องรักษากฎที่เขาบอกไว้เหมือนกันนะว่า ห้ามเดินข้ามถนนที่ไม่ใช่ทางม้าลายหรือว่าระวังการรบกวนชาวบ้านเขานิดนึง จุดมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ นี่ คือถ้ามาถึงเราก็จะค่อนข้างเห็นคนถ่ายรูปแล้วเราก็จะเห็นรู้เลยว่าจุดจุดไหน มุมมันก็จะประมาณเนี้ยเราใช้เลนส์ระยะประมาณสักเจ็ดสิบหรือว่าระยะประมาณห้าสิบก็ยังพอได้นะ
เพื่อบีบทุกอย่างเข้าหากันนะแล้วมันก็เลยจะดูเป็นมุมที่ดูเมืองซ้อนกับฟูจิสวยดี
เออเราจับจังหวะไอ้รถ เหลืองๆแดงๆคันนี้นะผมว่าสวยดี
รูปนี้เป็นรูปที่ผมไม่ได้ชอบมากนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมเห็นค่อนข้างบ่อยด้วยก็เลยไม่ได้ใส่เข้าไปในฟูจิหนึ่งร้อยใบนะครับแต่ก็ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกเฉยๆนะ
เรากลับมาอีกครั้งกับมุมลอสันนะคือนี้เรามาตอนเช้าแบบหกโมงเช้าเกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วพี่ เออคือเราเราหวังว่าจะได้ชุดเด็กชุดนักเรียนที่ปั่นจักรยานข้าม คิดไปได้ไหมคิดไปได้ไหม ได้ไหมครับแอดครับ
พี่ว่ายากอยู่
ยากอยู่นะ
ใช่
ซึ่งเรารอไปประมาณตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงประมาณแปดโมงอ่ะ ยังไม่เจอเด็กสักคนเลย
เด็กนักเรียนยังไม่ได้เข้าตอนเจ็ดโมงกว่าไว้พี่มันเข้าเขาเข้าแบบแปดโมงนิดๆนะนี่คือมิกกี้กำลังจะกลับกันอยู่แล้วแล้วก็เจอ
แปดโมง
เฮ้ยจักรยาน เด็กจักรยานเจอละ
สิ่งที่เราต้องการในรูปเนี่ยก็คืออย่างที่บอกมีฟูจิมีลอสันแล้วก็มีเด็กผ่านสักคนแล้วก็ต้องไม่มีรถที่มาจอดซื้อของที่ลอสันด้วยนะทุกอย่างต้องลงตัวเพื่อให้ได้รูปที่มันคลีนที่สุดนะครับและเราก็ได้มันมาด้วยนะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่รูปที่ชอบขนาดนั้นนะก็เลยยังไม่ได้ใส่รูปนี้เข้าไปในฟูจิหนึ่งร้อยใบนะครับ คือภูเขาไฟฟูจิเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างสองฝั่งนะคือมีฝั่งชิซุโอกะกับฝั่งยามานาชิฝั่งยามานาชิเนี่ยก็จะมีความธรรมชาติมากหน่อยนะครับส่วนฝั่งชิซุโอกะเนี่ยจะเริ่มมีความเป็นอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นนะเราก็ได้ฟูจิที่มีเสน่ห์คนละแบบกัน
รูปเนี่ยนะเราอยากถ่ายด้วยความเป็นแบบ iconic ของตัวเมือง โดยที่มีความเป็นแบบ industrial นะ คือ ดูมีโรงงานแล้วก็ได้ฟูจิด้วย ตอนนี้เราก็ เดินไปมุมนั้นกัน น่าจะ เดินไปโลนิดๆก็ได้ละ ดูบรรยากาศของเมืองโคตรเท่ เราต้องรีบนิดนึงนะ เพราะว่าทุกๆนาทีที่แบบช้าไปอ่ะ ก็โอกาสในการพลาดยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เราถ่ายวิดีโอไปด้วยเหนื่อย โอ้ ทุกคนเห็นโรงงานนี้ไหม เราจะเอาโรงงานนี้ ให้ซ้อนกับฟูจิตรงนี้
จุดเนี้ยตอนเดินเข้าไปอ่ะเราจะเห็นทางยาวๆเลยแล้วก็ข้างๆขวาเนี่ยจะเป็นริมฝั่งทะเลสวยมากด้านซ้ายจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
มุมเนี้ยเราต้องดูเรื่องของจังหวะด้วยนะว่าถ้าเกิดเราถ่ายมืดไปฟูจิก็จะจมหายไป ถ้าเราถ่ายเร็วไปข้างหน้าก็ไฟก็จะไม่พอดีด้วยก็จะก็จะไม่ค่อยเห็นไฟ ก็ มาตั้งแต่เนิ่นๆแหละแล้วก็ใช้เวลากับมันหน่อย
ซึ่งโรงงานเนี่ยชื่อว่าไอฮาระนิเกะนะก็คือถ่ายตัวฟูจิคู่กับโรงงานเนี่ยน่าจะออกมาสวย
และนี่ก็คือรูปที่เราได้วันนี้ครับ
และนี่ก็คือฟูจิสามวันแรกของเราในทริปนี้นะครับยังมีฟูจิอีกเพียบเลยนะของทริปเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามรอดูคลิปต่อๆไปกันได้นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆพยายามตัดแล้วก็มาให้ทุกคนได้ดูกันนะแล้วก็เจอกัน อี พี หน้าครับ